โยกาสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้เราจะมารีวิวชุดมินาโตะจากเรื่องนารูโตะ ซึ่งโหมดที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือ โหมดหมาป่าเดียวดายนั่นเองไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบไปรีวิวกันเลยดีกว่า let's go มาคนดูจังหวะนี้ผมเข้ามาในเกมแล้ว แล้วผมก็มีท่ามินาโตะด้วยนะครับ ซึ่งเป็นท่าที่เอาไว้ใช้ซ้ำศพเลยนะครับแบบ เปมโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกไอ้เหี้ยโอ้โอ้แป๊บนึง ปึ๊บ ตุ้ม ดูครับดูครับนี่ทามินาโตะซ้ำศพ สวยสวยฮะไปดูช็อตต่อไปครับ นี่ครับนี่มีดมีดมีดมินาโตะฮะท่านผู้ชมนี่ไหนวะ นี่ นี่นี่คือน้ำมินาโตะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้คาถานินจาสู้กันดีกว่า ปุ๊บ เฮ้ยเจอแล้ว ปุ๊บยกหลอบปุ๊บ เป๊ะเป๊ะเฮ้ยตั้งไงวะปุ๊บ ปุ๊บตั้งไงวะ ไม่โดนเลยวะ ปุ๊บ คาถาคาถาบังตา คาถา เป๊ะนี่ตัวแตกแล้วก็ซ้ำศพฮะ ปุ้ม หวานเจี๊ยบ นี่ก็จะเป็นชุดนี้นะมินาโตะ นี่ดาวกระจายอยู่ข้างๆแล้วก็กระโดดนี่เห็น detail เฮ้ยอย่าเพิ่งมากวนพี่ตอนพี่รีวิว เออเออ บอกว่าอย่ามากวนพี่ตอนรีวิวไอ้น้อง ซ้ำศพอีกรอบปุ้ม นี่ยังไงครับมินาโตะ เท่ไหมฮะ ผมชอบที่สุดคือตอนนี้มันกระโดดขึ้นไปแล้ว ผ้าคลุมมันแบบ แบบขยับตามเวลาแล้วก็โดดนะอันนี้คือแบบ เกมดีนะ detail ถือว่าเก็บได้ดีนะสำหรับชุดมินาโตะ อะไรเงี้ยนะโคตรเท่อะ เฮ้ยกางเกงให้มันมาละ ปุ๊บ แดดหลบปั๊บไม่เข้าหัวปั๊บหัวแตก จี จี ว่ะ หนึ่งทามินาโตะ ปุ้ม โอ้โห ก็สำหรับการรีวิวชุดมินาโตะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับฟู เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปในคลิปหน้าเลย let's go.